Here.
เอาละครับ
Hey! I made it!
วันนี้เรามาอยู่กันในเกมใหม่ ชื่อว่า Green Hell ครับ เป็น เกม Survival นะฮะ
Is everything all right?
วันนี้เราจะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่อง
Yeah,
กัน
you can come up.
ซึ่งเกมนี้มีซับไทยด้วย
You do know you have the walkie-talkie, right?
สุดยอดไป เลย กด T นะฮะเพื่อใช้วิทยุ สื่อสาร
You can come up.
Just go ahead. Mm-hmm. I need to find something in my backpack.
เอาอะไรดีอะผมจะตอบว่าอะไรดี เอาอันนี้ แล้วกันเกรียนดี
I bet you want to nap some more. <laughs> I know you all too well.
<laughs> Oh, maldición.
คนนี้ แฟนเราหรือเปล่าเนี่ย
Can't hide anything from you.
เห็นผมอ่านเนื้อเรื่อง มาคร่าวๆนะฮะ
Very well. You can catch up, yes?
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เท่าที่รู้ นะ
The path leads through that canyon.
Mm-hmm. I know.
แต่โหแต่ภาพสวยมากอะเฮ้ยโคตรสวยโอ้งานกราฟิก ต้องไปทางไหนอะเขาบอกให้ objective เราต้องไปหาค่ายใช่ไหม
Oh,
ถามสักหน่อย
have you tied down the boat?
See.
โอเคไปตรงไหน
Jake,
เฮ้ยมีกิ้งก่าด้วย
I know this might sound stupid under the circumstances, but I am glad we came back here.
กลับมา นี่
Yeah, I feel you.
แสดงว่าเราต้องเคยมา
That place is beautiful.
แล้ว
Still.
โอ้ดูดิครับ
Still, we can't forget what we came here for in the first place, I know.
กราฟิก แต่ นี่ไงค่ายเจอละ
But as soon as we're settled in, I am off to the Yabahuaca village.
ลงยังไงไม่เจ็บเนี่ย ลงยังไงดีว่าไม่เจ็บ อ๋อ ตรงนี้ โอเค
And what if they will not speak to us?
Come on, let's not get ahead of ourselves. You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you.
Mm-hmm. Good thing I have an anthropologist at hand, Dr. Higgins.
โอเค เจอเต็นท์แล้ว
Okay, I found the tent.
Is everything all right?
alright ดี ก็ ใช้ได้นะ
The camp looks impressive. They put up a tent for us. Looks like everything's ready. Soul Trail always delivers.
อะไรวะเนี่ย อาหาร กระป๋อง
At first glance, it looks like we have everything we might need.
Perfecto.
โอ้สำเนียงฝรั่งเศส มา days 2 รู้สึกเรามาตามหาคนป่าใช่ไหม
Well, that's everything. We're officially settled in.
You know what that means, don't you?
เอานี่ไง
I remember the agreement, but
อู้
maybe
ตูด โอ้
we should reconsider this.
ซูมได้ไหมซูมได้ไหม
I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone.
ไอหยอก เล่น
Cariño, you know I have to do this. It's the only way to make them talk. Oh, don't worry. It'll be all right. Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner.
Romantic canned beans.
<laughs> Use your imagination.
อาหารกระป๋อง เฮ้ยหน้ากากศิลาปะเนี่ย ใส่ปุ๊บก็เป็นแวมไพร์ อ๋อไม่ใช่เหรอ โอเคครับคนละเรื่อง บันทึกอะไรเนี่ย ยาบาหัวก้าเฮ้ยกดอ่านได้ เฮ้ย ภาคไทยวะ ยาบาหัวก้าอาศัยอยู่ในป่าอาศัยอยู่ในลึกเข้าไปในป่าอเมซอนเผ่ายาบาหัวก้าคือ1ใน80เผ่าที่หายสาบสูญไป หวาดกลัวต่อโลกยุคใหม่อันโหดร้ายทำให้พวกเขาต้องอยู่อย่างสันโดษพวกเขาจะต้อนรับเราไหมนะ พวกเขาคือกุญแจสำคัญและเป็นเบาะแสเดียวที่ทำให้เรามาที่นี่ อ๋อ แสดงว่าเรามาหาคนพวกนี้นะฮะ รู้สึกแฟนเราเป็นล่ามใช่ไหมนี่ไงกิ่งไม้ ได้มาหนึ่งเฮ้ยมีด มาเชเต้ มาเชเต้ โอเคกดบล็อกได้ ตัดไม้ใช่ไหม กดเดี๋ยวนะ กด C สมุดบันทึก ก็ไฟ กิ่งไม้เล็ก6ต้องใช้กิ่งไม้เล็ก6อันกิ่งไม้8อัน ตอนนี้เรามีอะไรแล้วเนี่ย ตอนนี้ เรามีกิ่งไม้เล็ก1อันนะฮะ ต้องใช้เท่าไหร่นะลืม กิ่งไม้เล็ก6กิ่งไม้8อันโอเค ตัดไม้ปะ น่าจะต้องไปตัดไม้ โหตัดมือเดียวเลยอะ เยส การตกกิ่งไม้ตกแบบเป็นท่อน โคตรโหด เรามีกิ่งไม้3อันละ ของเต็มป่ะเนี่ย ไม้เล็กเก็บ กิ่งไม้ก็เก็บเก็บหมด โอเคได้เป็นกิ่งไม้1อันสับ นึกว่าสับหมู สับเข้าไป เก็บ เก็บโอเค ได้มีกี่อันแล้วเนี่ย มีกี่อันละกิ่งไม้9กิ่งไม้เล็ก ขาดอีกเดียวขาดอีก1อัน เดี๋ยวเราต้อง ย่อยสลายมันนะฮะ ด้วยไม้ เฮ้ยเราดื่มได้ น้ำสะอาด รู้สึกสดชื่น ตรงนี้ได้ไหมกิ่งไม้เล็ก มันสับไม่ได้อะ ไม่ค่อยอยากตัดไม้อะอยากเก็บไว้ ตัดก็ได้ตัดก็ได้ โอเค ไม้ยาวสับให้เป็นกิ่งไม้เล็ก มันสับได้ไหม โอเคได้ ครับ ที่เหลือก็เก็บเอาไว้เหลือๆ เหลือก็เก็บไป กระเป๋าเต็มละ กลับไปทำแคมป์ไฟ ตรงนี้แล้วกัน กด C ใช่ไหม โน้ตบุ๊ก ไฟทำได้ละ เอาไว้กลางๆ สวยงาม ไปใส่
Honey, I can't seem to find a bag or two. Are you sure you brought everything?
หากระเป๋าไม่เจอก็เลิก
Yeah, everything the porters left. Why?
หายละ
Is anything missing?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
I'm not sure yet. But it feels that way.
หายแล้วอะไรเนี่ย
Well, looks like everything's ready.
เกิดอะไรขึ้น วะ
Mia, can you bring me a lighter?
อ๋อแฟนเราชื่อมีอา
Remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment?
<sighs> Don't tell me.
Yeah, we have no fire.
<sighs> Not a single lighter, nor box of matches. We ordered both. Did you check everywhere?
เอาแล้วไงไฟแช็กหาย
I did. You need to do it the old-fashioned way.
โอ้วิธี สมัยก่อน
Well, not the best start of the expedition.
ฉันเป็นผู้มีพื้นล่าง โอเคต้องประดิษฐ์ สว่านมือกิ่งไม้หรือไม้กระดานกิ่งไม้เล็ก ทำไงอ่ะ ก็มีนะ เราไม่พอโอเคเราขาดกิ่งไม้เล็ก เอาก่อน ที่เราทิ้งไว้อยู่ไหนวะ แถวๆนี้นี่ นี่ไงนี่ไง โอเคโอเคเก็บ บันทึกกิ่งไม้ ไม้กระดานกิ่งไม้เล็กเหรอ อ๋อเราต้องคราฟเอาใช่ไหม ประดิษฐ์ไม้แล้วก็กิ่งไม้เล็ก โอเคได้ละ
I need to find something dry.
ต้องไปหา ใบไม้แห้ง ไม้แห้งอยู่ไหนอะ นี่ไงรังนก โอเคได้ละทำได้ละ โอเครังนก โอเคได้รังนกละ กดใช้ หมุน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  เอาร้อนร้อน โอเคครับได้ละ แล้วก็กด E จุดไฟ แล้วนั่นไฟเออร์
Oh, Mia! The fire is burning.
Coming. Give me a minute.
How do you do it?
Hmm? What?
You seem so calm.
I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there.
Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, snakes.
ที่นั่นคือที่ไหนเนี่ย
Let's not forget the scorpions. <laughs> A mere ant's bite hurts like hell.
I am well aware of that. But still, we have a chance to achieve something, make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness.
คืออะไรอ่ะ คือเขาจากมาใช่ไหม
I love you. If I had known where my ambition would lead us, if I knew it would put you in danger, I wouldn't have written a damn book.
Yeah. And if everyone had that attitude, there would be no scientific progress whatsoever.
แสดงว่าต้องมีภูมิหลังมาก่อนนะเนี่ย
Don't blame yourself. There might still be time to reverse the whole thing. And I love you too, Cariño.
Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabahuaca.
Everything will be fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you.
They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper.
Hard to blame them.
โอ้
Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors. The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to.
เฮ้ยแปลดีมากเลยอ่ะ เอาเรานอนนะฮะ ทำไมเละอย่างนี้เนี่ย แล้วเมียเราไปไหนอ่ะ มีขนมนะ บันทึก โอ้เขาอยู่วิลเลจแล้วเหรอ ให้เราโทรหาเขาด้วยวิทยุเวลาตอนที่เราตื่นแล้วก็ มีของเล็กๆจากให้เราด้วยจากมีอา ใช่ไหม ว้าว ซึ้งใจ เฮ้ย นาฬิกา ต้องโทรหามีอาก่อน
Hello? Mia?
Hey, sleepyhead. Finally up?
Where are you?
I should reach the village shortly.
Remember, if you see a totem, do not go any farther. Those are clear warnings.
โอ เค
I know, I know. I read your book.
Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all.
<laughs> Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well, I didn't.
นาฬิกา อ๋อ บอกพวกน้ำอะไรพวกนี้ ทำไมมันดูเปื้อนๆวะ
Exactly what I wanted. It even has solar batteries.
And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any.
โอ้ ภาพ
We've been here only a few days, but stress can wear you out.
สวยมาก นาฬิกาอัจฉริยะนี่ หว่า
Tell me about it.
สีแดงๆนี่โปรตีนใช่ไหม สีเหลืองนี่อะไรอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ
Recording number 1. So,
เพิ่มเสียงหน่อยนะ
I'm on the expedition with my wife, Mia. Hey, Mia. Hey, Mia. Say hello.
Oh, hello.
The tent is up, so we can start working right away. I'll focus on indexing new plant species, and Mia, can you explain what you're going to do?
Well, I'm going to meet the Yabahuaca tomorrow.
อันนี้คือของพรุ่งนี้ใช่ไหม
Worried,
เอ้ย อันนี้ของเมื่อวานหรือเปล่า
You are.
น่าใช่
But I'm ready, don't you think?
I believe so, but it's still dangerous.
I know, honey. Don't worry.
Okay, that's all for now. It was...
Mia?
And Jake Higgins, day 1.
พระเอกชื่อเจ็คฮิกเกน โอเค มีบันทึกด้วย วายแห่งจิตวิญญาณเหรอ ไหนขออ่านภาษาไทยดิ อ๋อ เถาวัลย์แห่งจิตวิญญาณ ผลของสสารหลอนประสาทมักอยู่นาน 2-3 ชั่วโมงระหว่างนั้น ผู้ร่วมพิธีกรรมจะได้สัมผัสกับการค้นพบทางจิตวิญญาณ อายาวัสกาจะดื่มได้เมื่ออยู่ภายใต้ของการดูแลของหมอผี อ๋อ นี่คืออายาวัสกา โอเค โปรตีนสติ๊กอะแท่งโปรตีน นี่เราต้องฟาร์มใช่ไหม นักรบหัวกะโหลกนักรบปริศนาเป็นลายหัวกะโหลกเกิดขึ้นปรากฏตัวขึ้นเมื่อวานที่ริมแม่น้ำผ่าน สหายของเรากลัวที่จะพูดถึงคนกลุ่มนี้ เอ้ยมันก็น่ากลัวจริงนะ ผมโคตรเท่อะ Thank you. มีอะไรอีกให้ฟาร์ม มีไหม หมดยังเนี่ย เก็บอาหารเก็บกระป๋องไว้ไม่ได้เหรอ มีอะไรอีกไหม ข้างนอกมีอะไรปะ มาเชเต้อะ ควรหยิบไว้ เอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ เริ่มรู้สึกกลัวแล้วสิ ฉันกลัวที่จะอยู่คนเดียว อ่านนี้แล้วกัน อ๋อนี่เราอ่านแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ กบสอนพิษเหรอ เชด ไอ300% IQ 300เก่งนะเผ่าเนี้ยเก่ง ตัวนิ่มอ่ะ แต่เรื่องลูกหนุ่มของป่า อันนี้อะไรเนี่ย The Lost Tribe คืออะไรวะ เผ่าที่สับสูญนี่คือแนวของพวกเขาเป็นมรดกตกทอดมาหลายพันปี คือเราต้องการความช่วยเหลือเขาเหรอ คือมันเกิดอะไรขึ้นอะ มีอะไรให้ฟาร์มอีกไหม ยังไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลยเหรอ เฮ้ยเราปาได้ด้วย คือเราต้องฟาร์มอะไรอีกอะ ผมว่ามันก็หมดแล้วนะ แป๊บนะครับผมขอปรับตั้งค่าก่อน เลยแล้วเนี่ย เต็นแล้วกัน ครับ คือเกมนี้มันกินสเปคอยู่นะ ผมไม่แน่ใจอะเราต้องหาอะไรอีกอะ เราก็ค้นแล้วนะ ใบไม้กองเล็ก Energy Bar เนี่ยเราก็ค้นที่มีอาหารหมดแล้วนะ ต้องค้นอะไรต่อ ผมว่าผมก็ค้นหมดแล้วนะ เกมบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เหรอ อันนี้ก็ไม่มีนะ เฮ้ยดูเวลาได้ด้วย เออเจ๋งดีนะ เดี๋ยวผมต้องกิน นี่ไงเราต้องกิน ใช่ ให้โทรหามีอาเหรอ
Well rested and well fed.
Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance.
I'll try to take good care of it. Have you found them yet?
See, and as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here.
But they haven't driven you away. That's a good sign. You need to convince them that you're one of them.
Mm-hmm. Agreed. That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find.
โอเค
Just be careful, please.
I will. But if I am to live like them, we can't be talking so often.
You're right. They're suspicious of technology.
If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio. Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry.
<sighs> All right. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimens around here.
โทษครับ โทษ โทษ กระดานไม้อัดเหรอ นี่เหรอ นี่ผมอ่านแล้วนี่ อ่านหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย อันนี้ไม่ได้อ่าน พยาสูบ รักษาแผลของพยาสูบ ทิศเหนือของค่ายมีเยอะเลยตั้งแต่ผา โอเค ตอนนี้เราอยู่ทิศอะไรอะ แสดงว่าเราต้องไปทิศนั้น โอเค ออกเดินทางแล้วกัน กินน้ำไหม น้ำมันไม่ต้องกินเนาะ โอเคฮะ มีอะไรเนี่ย ไม้เถา เก็บไว้แล้วกัน เอาไว้ทำเป็นเชือกใช่ไหม โอเคครับ ไปต่อ Let's go ไอ้ต้นกล้วย เห็นอะไรไม่น่า เฮ้ย ไถนี่ขึ้นไปเหรอ โอเคครับ เราก็ไต่ขึ้นไปนะฮะ
Shit!
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
Oh, fuck me.
โดนอะไรวะ เฮ้ย เชือกหลุด โอ้ตายแล้ว
Mia, I know I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good 30 feet.
Dios mío, are you okay?
I'm not sure.
Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself.
เอาละกลับมากันต่อนะครับ เมื่อกี้ผมมีธุระนิดหน่อย กด C ค้างไว้เพื่อเปิดเมนู <coughs> ตรวจสอบร่างกาย เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ตรวจสอบตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ไม่เป็นไร นี่ไง นี่ไง
That's definitely not good.
โอ้แผลใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ไม่เป็นไร โอเค โทรหามีอา กดทีฮะ แค่แผลขีดข่วนเหรอ
It's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about.
In the jungle, every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. Do you remember how to do it?
Yes, I do. Molineria.
ต้นโมลิเนเรี
Long, smooth, acute leaf, surrounded by yellow flowers.
ย
That's it.
Okay, I'll go look for it.
You should have it in your notepad. Call me when you've treated your wound.
ต้องหาใช่ไหม
Roger that. Over and out.
มันชื่อต้นอะไรนะผมลืม ชื่อต้นอะไรอ่ะ เอ้ย กด โมลิเนเรีย อ๋อ อ๋อ เป็นอย่างนี้ต้น แต่ต้องหาใช่ไหม Waste Molineria I want Molineria I want it man โอเค ไปเจอละ มันขุดไง อย่างงี้เหรอ Minecraft เหรอ ใช่เหรอ เอ้ย ใช่ด้วย ทำการทำยานะ ต้อง ทำยังไงวะ นี่ไง แบนเดจ โอเค ได้มาละ มันประดิษฐ์ยังไงต่อ แป๊บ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  ทำไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เปิดการตรวจสอบกระเป๋าเป้แล้วก็ลากไอเทมมาไว้ ตอบ กระเป๋าเป้ แตะเอาไว้ โอเค โคตรสมจริงอ่ะ เออ เกมนี้ชอบดี เอ
Here I am,
มา แล้ว
all wrapped up nicely.
Oh, does it hurt?
ไม่อะ ไม่เจ็บผมไม่ รู้สึกนะ
Not much.
Good. Hopefully, it will heal fast.
So, how are you doing?
I'll be initiated in a few days. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that,
ก็เป็นข่าวดีนะ
and I should be able to ask some questions then. Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kuini is on my side.
Why are they opposed?
I think they were divided even before I joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting.
เสียงอะไรวะ
Now, the Yabahuaca basically have two factions.
Sounds dangerous, Mia. Be careful.
I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic.
ไม่มีอะไรอันตรายจริงๆเลย ผมไม่มั่นใจเลย
Jake, please come in. Jake,
ชิบหายละ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ
I need you here. Jake, please, please answer me.
Mia? What happened?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เนี่ย
Mia, speak to me. Mia!
ตายละ โอ เคฮะ
What the hell's going on over there?
เอาเป็นว่าวันนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ไว้ต่อ part 2ฮะ ตามหา VR ตอนต่อไป ขอตัดไปแบบละครไทยแล้วกัน โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะฮะ ฝากกดแชร์ด้วยฮะ เดี๋ยวผมต่อ part 2แน่นอน โอเคครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย